คนดีรู้ไหม ใครจะมา รักน้องอย่าดังชีวิตมาผิดหวัง เจ้าไปซบเสียทีคนนี้ต่าง ลืมความหลังสองเอาเคยเว้า กัน เขากับน้องเหมือนกิ่งทองกับใบโยก เราข้างคกจะขึ้นบอกก็ ลูกอย่างเออ จำหลีกทางให้เขาได้ สุขกลาง นี่เป็นวันที่ว่า ข้า พี่เอ๋ย แล้วมันอยู่ใจบ่ได้คือมีไฟ มาไม่จีเฮ็ดจังไดน้อมือนี้สินี่นา ไปอยู่ใส สินี่นา ไปอยู่ใส สาวคนไกล เอ้ยไว้น้อโอ้ยนา คนงามน้อง ไกลกับน้องพ้นสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขคน
ครับ สวัสดีพี่น้องครับ กลั้นน้ำตาไม่ฟังถูกหักหลังเหมือนตายทั้งเป็น เธอเข้าสู่วิวาห์ก่อนเคยพบหน้าทั้งเช้าทั้งเย็น บัดนี้ไม่มีให้เห็น เหลือเป็นแค่คนไม่เดิน
ที่เดินพบน้ำตาหลัง ตกคนข้างน้องนางเจ้าเมินให้พี่ได้เพียงน้ำตาไม่สังขาไม่การประเจิญเห็นพี่เป็นคนต่ำเกินไม่มีเงินน้องเหมือนข้ามไป ใช้ความงาม ของอายพังสลายเบิดขาคือจังคนสิบางน้ำน้องสั่งคำไอชอบช้ำจนหาเสื่อนหน้าบ้านเข้าในงานมงคลกับผู้ชายคนนั้น ฟังไม่มันว่าปั่นพังมุนมาคือสุดแท้น้องเพราะอยากพ้องหน้านางอยากไปมางานแต่งของเขาแต่ว่าเฮายังคิดทบทวนยังไง หวังใจให้ลืมเขาเสียเขาไปเป็นเมียคนอื่นแล้วไง เราควรอวยพรให้เขาเก็บความเศร้าเอาไว้ภายใน คิดมาก็อาจจะตายถูกมันแพ้พ่ายด้วยความรุนแรง แม้เธอ ยังมีคำว่าสงสาร ด้วยมาบางให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทงเพื่อน้องไม่ใจเปลี่ยนแปลงสุขเหมือนแก้มแดงขอจงสุขใจ เธอจึงได้มาตักใจจากที่พ่อคนที่ห่อแบงน้ำน้องแบกน้ำ เปรียบดังน้ำในบ่อขึ้นหลังบ่มีทางหวนมาดังคือเก่าอีกสุขีน้องเขาฉลองงานแต่งอายเบิดแห้งวันลาเป็นเป้าความหวนเสียงจนจนเขาห้องหวานแทบเป็นลมทั้งฟ้า เปรียบดังฟ้า ลมใจอาย
เสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ ครับผมโดยความหักความแพงนะครับโดยความเมตตาจากทางคณะเจ้าภาพร่วมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในชุมชนพี่น้องบ้านห้วยไผ่พี่น้องตำบลน้ำพองนะครับผมพี่น้องชาวอำเภอน้ำพองและก็ที่สำคัญพี่น้องจากหลายๆหม่องหลายๆบอนร่วมไปถึงพี่น้องที่รับชมอยู่ทั้งบ้านพร้อมครับให้ลูกหลานมาล่ำเสียงวิหกนกพงศกรครับได้มาประดับเกียรติงานอันยิ่งใหญ่บุญมหากฐินพร้อมกับอุปสมบทพร้อมครับพระเอกไก่
ดีอกดีใจหลายนะครับมื้อนี้รู้สึกว่านะครับได้รับความหักความแพงความเมตตาจากพี่จากน้องนะครับป้าดติโตพี่น้องน้ำพองคือหักเข้าคักแต่อาย
มาหลายหลายเข้ามาหอดประมาณบ่ายโมงเนาะไก่เนาะเห็นสถานที่แล้วป้าดกว้างขวางแห้ง
มาหลายหลาย
กลับมาเบิ่งอีกที่บ่ายสามศาสตร์เต็มแล้วครับพี่น้อง
สาดเต็มอาญาแล้วบัดนี้บ่มีหอนหม่องจีนังเอาผู้ใดอันนั้นก็มาที่หลังกระยับเอากันเด้อนะครับที่ลืมบ่ได้ครับขอบพระคุณทางคณะกรรมการหมู่บ้านเฮานะครับพี่น้องตำบลห้วยไผ่พี่น้องน้ำพองเฮานะครับที่นะครับให้ความไว้วางใจลูกหลานทีมงานหมอลำเสียงวิหคนำทีมโดยหัวหน้านกพงศกรนะครับมาเป็นดอกไม้ประดับงานอันทรงเกียรตินะครับของค่ำคืนมื้อนี้ครับพี่เคียง
แมนล่ะครับผมสะอ่อนบารมีเจ้าภาพได้บวชนาคสามนาคครับผมพร้อมกับได้รับชมความตระการตาจากครูอันยิ่งใหญ่นี่เป็นบุญตามุลูกมุหลานที่กันเด้อเสียงปรบมือให้เจ้าภาพเนี่ยครับ
ให้เฮายังมีนะครับลูกหลานเสียงวิหคมีความสุขความสำราญมีโชว์อีกมากมายนะครับตอนที่สิเสิร์ฟให้พี่ให้น้องพี่คิงนะครับส่งเขาโชว์ให้พี่ให้น้องนะครับซ้ำตั้งตารอคอยเฮาอยู่ในช่วงนี้ครับพี่คิงครับ
ครับผมพี่น้องครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรมอบความสุขกันต่อบนเวทีหมอลำเสียง